สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคในการอ่านตัวไฟล์ภาษาไทยที่มีการเข้ารหัสด้วยรหัส TIS หกสองศูนย์ หรือว่า Windows แปดเจ็ดสี่ ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับที่ใช้คอมพิวเตอร์มาคงเคยเจอปัญหาแบบนี้ อย่างเช่นตัวพวกนี้เป็นภาษาเหมือนภาษาต่างดาวที่เราอ่านไม่ออกเนี่ย พวกนี้ก็คือถูกเข้ารหัสมาด้วยตัวรหัสสมอแบบเก่าที่เรียกว่า TIS หกสองศูนย์ เนี่ยคราวนี้ถ้าเราอยากจะอ่านพวกนี้มาแล้วให้เป็นรหัส ยู ที เอฟ แปด ซึ่งเป็นมาตรฐานในปัจจุบันเนี่ย เราจะทำยังไงนะฮะอันนี้เป็นไฟล์ ซี เอส วี สั้นๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมดาวน์โหลดมาจากตรงนี้เนี่ยคือฐานข้อมูลเปิดภาครัฐตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตโดยการดาวน์โหลดตัวเนี่ยจาก ยู อาร์ แอล โดยตรงนะฮะเข้ามา เราก็คือมาตรงนี้เราจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยจะมีตัวลิงก์เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ Copy ตัวลิงก์อันนี้ได้นะครับ Copy ตัวลิงก์แล้วเราลองมาเปิดดูในนี้ได้นะครับกด Enter ไปเนี่ย อันนี้เป็น ซี เอส วี มันจะเซฟเข้ามาในเครื่องนะครับ แล้วเราก็สามารถเปิดตรงนี้ดูนะฮะเนี่ยก็เป็นไฟล์นี้แล้วก็ผมก็แค่คลิกขวาแล้วก็ Open with เพื่อให้เห็นชัดๆว่านี้เป็นตัวเนี่ย อันนี้ก็คือไฟล์เขาถูกจัดเก็บมาด้วย TIS หกสองศูนย์ นะฮะคราวนี้มาดูว่าวิธีการอ่านเข้ามาด้วยโปรแกรม R เนี่ยทำไง นะอันนี้ผมมีโน้ตบุ๊กที่เขียนไว้แล้วนะครับ คือถ้าเราใช้ตัว RStudio บน Windows นะครับ ถ้าใครเคยมีปัญหาในการแสดงภาษาไทยให้รันคำสั่งตรงนี้ก่อนนะครับ บรรทัดที่ เจ็ด เนี่ยผมกด Ctrl Enter นะแต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องรันก็ได้นะครับอ่าและคราวนี้ตัว library ที่จะใช้ก็คือตัว tidyverse นะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งก็ต้องไปติดตั้งตัวนี้ก่อนนะฮะ ผมก็รันตัวนี้เพื่อเรียกตัว tidyverse แล้วก็ตัว ยู อาร์ แอล ตรงนี้ก็คือตัวเมื่อกี้เนี่ยที่ไป copy มาจากตัว หน้าเว็บตรงนี้นะครับ ที่ผมคลิกขวาแล้วก็เลือก copy ตัว link นะฮะตรงนี้ อ่าพอได้มานะครับ คำสั่งนะครับเราจะใช้ตัว read ขีดล่าง ซี เอส วี นะครับ อันนี้เน้นนะครับเป็น read แล้วก็ขีดล่าง ซึ่งมันเป็นตัว read ที่มาจากตัว tidyverse นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็คือตัว read R ของ tidyverse เนี่ยแล้วเราก็ผ่าน ยู อาร์ แอล ก็คือเนี่ยเราจะอ่านข้อมูลมาจากตัวเว็บนะฮะ แล้วตรงนี้เราต้องผ่านตัว locale แล้วก็ใช้คำสั่งแบบนี้เลยนะครับ เรียกฟังก์ชัน locale บอกว่า encoding เท่ากับ Windows ตรงนี้มี S ด้วยนะฮะ ขีดแปดเจ็ดสี่ แล้วเราก็รัน ถ้าเรารันถูกต้องนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยภาษาไทยตรงนี้จะอ่านรู้เรื่องละ มันจะไม่เหมือนกับตัวตรงนี้ เนี่ยคือพูดง่ายๆคำนี้นะครับ มันก็คือคำว่าเฉลี่ยต่อวัน ตัวข้างหลังนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะฮะ คราวนี้พอเราอ่านตัวนี้มาได้แล้วนะครับ เราสามารถเขียนตัวนี้กลับไปนะครับ ตัว data frame df ตัวนี้เนี่ย ถ้าใช้ตัว write csv เนี่ย แล้วก็บอกชื่อไฟล์เนี่ย ตัวนี้มันจะเขียนกลับเข้าไปเป็นตัว ยู ที เอฟ แปด อัตโนมัตินะครับนะผมรันตัวนี้ แล้วผมก็มาอ่านกลับมาใหม่นะฮะ ตัวนี้ผมเขียนเข้ามาเนี่ยได้ไฟล์ตัวนี้ แล้วผมอ่านกลับเข้ามาใหม่นะครับ รัน chunk ด้วย Control Shift Enter หรือว่าจะกดตัวเครื่องหมายรันตรงนี้ก็ได้นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็อ่านกลับมาได้แบบปกติ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับ เราจะไปอ่านข้อมูลที่อยู่บน GitHub ก็ได้ อย่างเช่นนี้ผมมี GitHub ตัวนี้นะผมคลิกเข้าไปให้ดู อันนี้เป็น GitHub นะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวเนี่ย TIS หกสองศูนย์ นะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์ชื่อจังหวัดเนี่ย ผมก็สามารถใช้เทคนิคเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับ ก็คือใช้ read ขีดล่าง csv เนี่ย แล้วก็ผ่านตัว locale แบบนี้เข้าไปนะครับ Control Shift Enter run เนี่ย ผมจะได้ชื่อพวกเนี่ย ชื่อย่อจังหวัดภาษาไทย แล้วก็ชื่อจังหวัดภาษาไทยนะแต่ถ้าเราอ่านเป็นตัว Unicode นะครับ เราจะเขียนแบบเต็มๆก็เขียนแบบนี้ หรือจะเขียนแบบสั้นๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอ่านแบบ อันนี้เป็นไฟล์ที่เป็น Unicode แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่ะผมเขียนแบบนี้ อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวชื่อย่อจังหวัดเหมือนกัน แต่จะมีข้อมูล region แล้วก็ตารางกิโลเมตรเข้ามา เราจะเขียนแบบนี้คือเขียนแบบเต็ม ถ้าเขียนแบบสั้นเราเขียนแค่นี้ก็พอนะครับ read csv เนี่ยมันจะถือว่า encoding เท่ากับ ยู ที เอฟ แปด ผมรันตัวนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเทคนิคในการอ่านไฟล์ที่เราสามารถระบุตัว encoding โดยเฉพาะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย ไม่เป็น ยู ที เอฟ แปด ก็เป็น Windows แปดเจ็ดสี่ หรือว่า TIS หกสองศูนย์ นั่นเอง ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ